บะหมี่นะครับร่อนให้กรอบๆนะครับท่านผู้ชม ต้องกรอบๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ จะลงจานให้ชมสักหนึ่งจานนะครับ แล้วก็ลงเป็นเป่าฮื้อของเราลงไปด้านบนนะครับ สีสันสวยงามท่านผู้ชม อันนี้ไม่ต้องแต่งสีนะฮะเพราะว่าเราใช้สีจากที่เรา ตุ๋นน้ำเป่าฮื้อนะครับ นี่นะครับหอมเลยท่านผู้ชม สำหรับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับอ้าวนี่หน้าตาชัดครับ ราดหน้าเป่าฮื้อ ก็จะมีเครื่องเทศนะครับก็จะเป็นขิงหอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้แล้วก็เป็นกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะครับท่านผู้ชมสามารถใส่เป็นต้นหอมได้ด้วยนะครับเราก็ลงเครื่องเทศของเราลงไปนะครับ นี่นะครับ ครับให้สีประมาณนี้ เทกองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะครับ นี่นะฮะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนโต๊ะ ลงไปครับ ตามด้วยซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะครับ เป็นน้ำมันงานะครับประมาณ1ช้อนชาท่านผู้ชมเพิ่มความหอมหน่อย นี่นะ แล้วเราก็ลงไปเครื่องเทศที่เรา เหยาไว้นะฮะลงไปครับ ตามด้วยเป่าฮื้อนะครับ เราจะตุ๋นอยู่ประมาณ30 นาทีวันนี้จะใช้เป็นบะหมี่นะครับในการทำราดหน้านะครับ เราก็นำบะหมี่มานึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะฮะเราจะนึ่งบะหมี่ของเราอยู่ที่10 นาที ถึง12 นาทีก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลวกผัก ของเราก่อนนะครับ เราก็ลงเป็น น้ำมัน ลงไปนิดนึงนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับเดี๋ยวเราก็มาลงเป็นเห็ดหอมนะครับ ลงไปเลยนะครับ ต้มเป็นหอมไปสักพักนะครับคะน้าของเรานะครับลงไปครับ ไม่ต้องให้ผักช้ำนะครับ เอาแค่ผักพอให้หายเหม็นเขียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยแครอทตัวประหลาดของเรานี่นะครับ ก็ตักขึ้นได้เลยครับ แล้วเราก็จะมาลวกบะหมี่นะครับนี่นะครับบะหมี่ของเรา นี่ท่านผู้ชมสีสันประมาณนี้นะครับนึ่งอยู่ที่10 นาที ท่านผู้ชมอยากให้สีจัดกว่านี้ก็ประมาณ12 นาทีก็ได้นะครับลงไปเลยครับ เอาแค่พอบะหมี่เนี่ยแยกออกจากกันนะครับ อย่าลวกนานนะครับ เดี๋ยวเส้นบะหมี่เนี่ยจะเละนะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็นำกระทะกลับมาตั้ง เราจะเจียนบะหมี่กันนะครับ พอกระทะร้อนนะครับเราก็ลงน้ำมัน เยอะนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ แล้วเราก็ลงบะหมี่ของเราลงไปครับ นี่ครับเราก็ร่อนนะครับ เพิ่มความกรอบด้วยเวลาร่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ไหม้ด้วยนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟแรงนะครับท่านผู้ชม ร่อนมาสักพักนะครับ เส้นบะหมี่เริ่มเซ็ตตัวนะครับ เราก็กลับบะหมี่นะครับ ด้วยการกระดกเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม เราก็ร่อนอีกด้านหนึ่งนะครับให้กรอบเหมือนกันนะครับ ถ้าน้ำมันไม่พอก็ เลี้ยงน้ำมันนะครับ เลี้ยงน้ำมันตามขอบกระทะลงไปนิดนึงนะครับอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นหมี่กรอบแบบบะหมี่กรอบที่ไม่ได้ทอดแบบฟูนะครับอันนี้ร่อนให้กรอบนะครับไม่ได้แบบ บะหมี่ที่แบบลงไปทอดให้ฟูกรอบนะครับ เป็นคนละแบบกันนะครับ ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมจะเป็นอย่างนี้นะฮะพอเส้นบะหมี่เราได้แล้วก็ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับเหลืองๆหอมๆอย่างนี้นะครับกรอบๆท่านผู้ชม ลงเป็นเหล้าจีนนะครับลงเลยครับ แล้วเราก็มาลงเป็นขิงนะครับ ลงไปผัดให้หอมนิดนึงนะครับ เราก็มาลงเป็นน้ำที่เราตุ๋นเป๋าฮื้อนี่นะฮะ เป็นห้วนอย่างนี้นะครับตามด้วยน้ำสองนะครับน้ำสต๊อกน้ำสองนี้นะครับ กลับไปชมคลิปได้นะครับคลิปเก่าเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้สำหรับน้ำสองนะครับ ประมาณ2เสียนะครับเพิ่มเป็นน้ำมันหอยนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ แบบเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม สีก็จะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนโต๊ะเต็มๆเช่นกันครับ ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ เป็นหมูนะครับเป็นไก่ก็ได้นะท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ทานหมูนะครับน้ำตาลทรายนะครับ2ช้อนชา ลงไปครับ นี่นะครับพอน้ำราดหน้าเริ่มเดือดนะครับอย่างนี้นะฮะ เราก็เบาไฟลงครับ เราจะมาลงเป็นแป้งมัน ละลายน้ำนะครับค่อยๆลงนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะคนไม่ทันแป้งมันเนี่ย จะจับตัวเป็นก้อนนะท่านผู้ชม อันนี้นะครับให้ความเหนียวประมาณนี้นะครับคะน้า ที่เราลวกไว้นะครับเห็ดหอมแล้วก็แครอทลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นนะครับ นิดนึงนะฮะ ตบท้าย ด้วยน้ำมันงานะครับประมาณ1ช้อนชาถึง2ช้อนชาก็ได้นะครับตามความชอบท่านผู้ชมลงไปครับ นี่นะครับ เราก็มาลงเป็นเป๋าฮื้อของเราเลยนะครับลงไปครับ คนซ้ำนิดนึงครับ เท่านี้ราดหน้าเราก็ได้นะฮะ นี่ท่านผู้ชมหอมเลยนะครับ หอมมากท่านผู้ชมบะหมี่นะครับร่อนให้กรอบๆนะครับท่านผู้ชม ต้องกรอบๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ จะลงจานให้ชมสักหนึ่งจานนะครับ นี่นะครับ เส้นต้องกรอบนะท่านผู้ชมก็มาลงเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ เห็ดหอมนะครับ แล้วก็ลงเป็นเป๋าฮื้อของเราลงไปด้านบนนะครับ สีสันสวยงามท่านผู้ชม อันนี้ไม่ต้องแต่งสีนะฮะเพราะว่าเราใช้สีจากที่เรา ตุ๋นน้ำเป๋าฮื้อนะครับ นี่นะครับหอมเลยท่านผู้ชม สำหรับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับอ้าวนี่หน้าตาชัดครับ ราดหน้าเป๋าฮื้อท่านผู้ชมสามารถนำไปทำไปดัดแปลงกับวัตถุดิบอื่นได้นะครับหน้าตาชัด ฝากลองเอาไปทานกันด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ